เอาแล้วนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Toon Friend เจ็ดเก้าหกห้ากันด้วยนะครับ ซึ่งในคลิปวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กันใน tier list กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในคลิปวันนี้นะครับผมมีคนดูขอมานะฮะอยากจะให้อยากจะเห็นพี่นะครับผมจัดอ่าเป็นแนวจากเกม Evil Nun แล้วก็ผีไอติมนะมากเลยนะฮะก็น่าจะชื่อว่า Keepering ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะฮะก็ลองมาดูนะฮะซึ่งพอที่ผมลงไป search ดูนะฮะมันจะมีอยู่ทั้งหมดสองเว็บไซต์ด้วยกันนะก็คือเว็บไซต์นี้กับเว็บไซต์กับอีกเว็บไซต์หนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมก็พาไปอัดด้วยได้เลยนะฮะผมซึ่งจะบอกก่อนเลยนะครับว่าเกม Evil Nun นะกับเกมอ่าผีไอติมนะครับก็จะบอกตามตรงเลยนะครับว่าผมไม่เคยเล่นนะครับแต่เคยไปเห็นผ่านๆมาอยู่เหมือนกันนะฮะก็น่าจะพอเล่นได้ก็ด้วยกันนะครับผมโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับผมอ่าผีแม่ชีภาคที่สองนะฮะอ่าผมให้นี่เลยโหสุดๆนะครับอ่าอันนี้โอ้โหสุดๆเลยโหดไปก่อนนะครับอันนี้เราน่าจะสามารถจัดการน่าจะอ่าใช้ได้เลยอันนี้เป็นผี Evil Nun นะฮะภาคแรกก็อ่าให้ใช้ได้เลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าถ้าเราประกอบอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเขาเรียกอะไรสักอย่างอะท่านผู้ชมที่มีปีกน่าจะคล้ายๆเทวดานางฟ้าอะไรสักอย่างนะท่านผู้ชมก็ถ้าเราประกอบเสร็จนะผีแม่ชีก็จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหยุดนะฮะหยุดแล้วก็ทำความเคารพนะฮะผมก็น่าจะถ่วงเวลาเราได้สักพักหนึ่งแหละนะฮะแล้วถ้าถ้าเราประกอบปืนเสร็จแล้วก็สามารถเอาปืนมายิงผีแม่ชีได้เช่นกันนะครับต่อมาผีไอศครีมภาคห้านะครับผมไม่แน่ใจนะครับผมก็ให้ไม่เคยเล่นนะครับนี่เหมือนกันไม่เคยเล่นนะครับอันนี้ผมขอให้เฉยๆกันด้วยกันนะครับระดับปานกลางไประดับอันนี้ไม่เคยเล่นน่าจะคุณลุงขายเนื้อแหละฮะอันนี้เป็นโรสนะครับนี้เออภาคหกผมให้ใช้ได้เลยนะครับโอ้อันนี้ผมจำได้เลยผมเคยเล่นแต่ไม่ได้อัดคลิปนะครับเป็นผีเหมือนเราจะต้องหนีเข้าไปในเขาวงกตนะครับเราจะต้อง escape ซึ่งบอกเลยโคตรโหดนะครับท่านผู้ชมรีวิวนายอันนี้ไม่เคยเล่นแต่น่าจะโหดสุดๆแหละนะครับอันนี้ไม่เคยเล่นตัวอะไรวะท่านผู้ชมอันนี้ผมให้เฉยๆนะครับออนไลน์เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ชอบชอบชอบเลยอันนี้ไม่รู้จัก <laughs> โอ้ไม่รู้จักนี่คือไม่เคยเล่นนี่คือเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับเนี่ยโอเคก็มีเพียงอันมีเพียงแค่นี้แหละฮะท่านผู้ชมสำหรับอันนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกเว็บไซต์หนึ่งกันเลยอันนี้นะครับผมก็จะเป็นอีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับผมน่าจะคนเดียวกันแหละเนาะโอเคซึ่งอันนี้ก็อาจจะแตกต่างนะครับเพราะว่านี้ค่อนข้างที่จะมีน้อยนะครับแล้วก็ดีที่สุดสนุกสนานเหมาะสมอืมแย่อันแรกก็คืออื ม อันที่สองนะครับ รู้สึกว่าน่าจะยากขึ้นแล้วก็อ่าให้สนุกสนานกันแล้วกันนะฮะความสนุกสนานเนาะโอเค อันที่สามก็ให้สำหรับความเหมาะสม อันที่สี่ผมให้ อืม ไปกันแล้วกันนะครับผม อันที่ห้าก็ อืม อะไรของผมเนี่ยฮะท่านผู้ชมไม่ผมให้เหมาะสมนั่นแหละเออเหมาะสมกับสำหรับเด็กเล่นดี อันที่หกผมให้ ดีที่สุดเลยนะครับมันจะดีที่สุดแหละ โอ้ย Evil Nun ไปด้วยกันเลยนะครับอันนี้ก็ดีเหมาะสมนะครับ แล้วก็ภาคหนึ่งก็สนุกสนานกันป่างนะครับ ก็มีเพียงแค่นี้แหละนะฮะ อันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยคลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวอะไรมากนะฮะสำหรับ Keeper Ring นะครับผม Keeper Range เกมนะฮะมันจะเป็นเกมสำหรับเกมอ่าผีไอติมนะฮะเป็น Ice Cream Man นะครับ แล้วก็ Evil Nun นะครับ แล้วก็คุณลุงขายเนื้อคนนี้เนาะน่าจะนะครับ โอเคก็น่าจะมีเพียงแค่นี้แหละคือผมคือเกมพวกนี้ผมไม่เคยเล่นเลยนะครับ ก็แต่เห็นผ่านๆมาอยู่นะ เห็นผ่านๆมาอยู่ก็รู้จักรู้ท่าทางแล้วก็ผีไอติมนะครับ จะเป็นผีที่ค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับพอสมควรอยู่พอตัวเลยเนาะก็ในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าอยากให้จัด tier list เกมอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาแล้วก็มาถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ